สะใจหรือยัง ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร มาชมกันค่ะ จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษไม่มีคำที่แปลตรงตัวกับคำว่าสะใจได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คำที่ใกล้เคียงที่สุดคือคำว่า satisfied ที่แปลว่าพอใจ อิ่มอกอิ่มใจ และในบางบริบทก็สามารถแปลว่าสะใจได้เช่นกัน ถ้าเราอยากจะพูดว่าสะใจหรือยังภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า Are you satisfied now? Are you satisfied now? ถ้าเราจะถามว่า Are you satisfied โดยไม่มีคำว่า now ต่อท้าย ความหมายจะออกไปทางคุณพอใจไหม เป็นกลางๆ ไม่ได้ประชด อีกประโยคที่เราจะใช้กันบ่อยคือ Are you happy now? Are you happy now? แปลว่าสะใจหรือยังเช่นกัน แต่ถ้าเราจะถามว่า Are you happy โดยไม่มีคำว่า now ต่อท้าย ความหมายก็จะเป็นคุณมีความสุขหรือเปล่ามากกว่า อีกประโยคที่เราจะใช้กันคือ Feel better now? Feel better now แปลประมาณว่าทำแบบนั้นแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม และประโยคสุดท้ายที่เราจะใช้กันคือ Did that feel good? Did that feel good? ทำแบบนั้นแล้วรู้สึกดีไหม หรือสะใจหรือยังนั่นเองค่ะ สรุปประโยคว่าสะใจหรือยังภาษาอังกฤษเราสามารถใช้ประโยคว่า A. Are you satisfied? หรือ B. Are you satisfied now? Comment down below.